Z T V.
บริษัทเทคโนเซลเฟรจำกัดผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายฟิล์มกรองแสงรถยนต์และอาคารลามิน่าเดินหน้าตอบแทนสังคมต่อเนื่องปีที่ ยี่สิบห้า กับโครงการลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียน โครงการที่ ยี่สิบสี่ ส่งมอบอาคารเรียนหลังใหม่แก่โรงเรียนหนองบัวราชบำรุงจังหวัดกำแพงเพชรโครงการลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียนเกิดขึ้นจากความตั้งใจของผู้บริหารและพนักงานของบริษัททุกคนด้วยความเชื่อมั่นว่าความสำเร็จที่แท้จริงต้องเติบโตเคียงคู่สังคมไทยจึงได้ริเริ่มโครงการที่ให้ความสำคัญกับการศึกษาของเด็กและเยาวชนเพื่อให้เติบโตขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติโดยได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากกัลยาณมิตรต่างๆได้แก่ทีมกระทิงโทนศูนย์ตัวแทนจำหน่ายฟิล์มลามิน่าและผลิตภัณฑ์ในเครือผู้แทนจำหน่ายรถยนต์แบรนด์ชั้นนำลูกค้าผู้ใช้ฟิล์มลามิน่าพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนและบุคคลผู้เกี่ยวข้องอีกมากมายค่ะพร้อมกันนี้ยังได้มอบทุนการศึกษาอุปกรณ์การเรียนการสอนอุปกรณ์กีฬาและทันตกรรมสาธารณสุขให้กับโรงเรียนและเด็กๆในพื้นที่อีกด้วยค่ะ
โครงการลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียน และโครงการตอบแทนสังคมอื่นๆที่ลามิน่าทำนะคะ มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเราไม่มีการสนับสนุนจากบรรดาผู้ใช้ฟิล์มกรองแสงลามิน่าทั้งรถยนต์และก็อาคารนะคะกำไรที่ได้ส่วนหนึ่งจากการทำธุรกิจของเรานะคะ ก็นำมาทำโครงการดีๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียนในปีนี้ ซึ่งเป็นปีที่ ยี่สิบห้า แล้ว ที่กำแพงเพชรนี่ก็เป็นโครงการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ต้องขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ โครงการนี้ไม่ได้เป็นโครงการของลามิน่านะคะ เป็นโครงการของผู้ใช้ฟิล์มลามิน่าทุกท่านค่ะ
ตลอดมาลามิน่ามุ่งมั่นยืนหยัดในนโยบายตอบแทนสังคมไปพร้อมกับการเสริมสร้างและปลูกจิตสำนึกของคนในองค์กรให้รักในการตอบแทนแผ่นดินเกิดเพื่อสร้างสรรค์สังคมในภาพรวมให้ดีขึ้นดังพันธสัญญาของบริษัทที่ว่าลามิน่าเติบโตเคียงคู่สังคมไทย